เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดียามสายครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ไปหาอาหารไม่ได้ ออกมาตอนสายนะครับผมได้ต้นไทรตรงนี้นะครับ โอ้ยฝุ่นตรุ่ม ดูกระจกมองอะไรเห็นไหมเนี่ย มาคนเดียวครับวันนี้มาคนเดียว หาผู้ช่วยไม่มีนะครับ ตัดต้นไม้ได้ก็ มีข่าวร้าย <laughs> แม่แหม่มโทรมาไอ้น้ำตาลถูกรถชน พาไปคลินิกพาไปมาหาหมอ ก็จะเดี๋ยวจะตามไปที่คลินิกอีกครับผม ไปสายแล้วด้วยวันนี้ยังไม่ได้อะไร เป็นการเป็นการเลยเอ้ยตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนี่อ่ะได้ต้นไทรนี่ก็แล้ว ถึงเย็นแล้วเนาะ อืมสายแล้วไปเข้าบ้านกันนะครับผม เดี๋ยวจะตามไปดู ไอ้ตาล ไปวิ่งในบนถนนนู้นรถชนอีก โอ้ย เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม ไป ลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้เชือกดึงคนเดียว ทำไมตกมาไกลฮะ ให้กินแล้ว ไม่มี อะไรเราก็จำเป็นต้องออกไปแล้ว ได้อะไรมาก็ต้อง มาให้ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะตามไปคลินิกอีกนะครับผม แม่แหม่มโทรมาเหมือนว่า ไอ้ตาลได้นอน ดูอาการ โอ้ย ตื่นแต่ตีห้าป่านนี้ยังไม่ได้ พักผ่อนเลยนะครับ เที่ยงอีก ไปกันครับผมไปคลินิกกันอีก ต่อ เช็ดมือเช็ดเท้าก่อน ลุยต่อครับไหน
ตรงตรงหน้าบ้านตรงไอ้นั้นน่ะนี่ตรงบ้านพาคินน่ะ รถปิกอัพชน
ไหน
น่ะ
ไหน
เคยมาเจาะหูไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เคยใช่ไหมเคยที่หูคุณหมอ
ใช่ ตา คะ
เป็นเรื่อง
ไม่ไม่นิ่งเลยไม่ไม่มีนี่ หมอใส่น้ำเกลือให้อยู่ ไม่ไม่มีแผลแต่ว่าขาบวม
กล้ามเนื้อช่องท้องฉีกขาดค่ะ
อืม
คะ
ด้านในเป็นไส้เลื่อน
ไม่ไม่จะจะตอบแบบไหนดีหมอ <laughs> พอดีก็ถามจะรอดไหม
ต้อง ต้องดูวันนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีเลือดตกในช่องอกหรือเปล่า เพราะว่าน้องเขาซีดมากกับหายใจหอบ ด้วย
เป็นเรื่อง
ก็ต้องดูอาการไปก่อน
หมอ
ให้ให้อยู่นิ่งๆก่อน
หมอดูอาการก่อนค่ะแม่หมู
ไป ออกจากบ้านเลย ไวนัก ไม่รู้ว่าไปไหน น้ำก็ไม่พอจะเปียก หาถูต้นไม้ก็เนาะ เอ้า แค่นี้นะ ไปเดินใส่ปลาอ้อยเขายังไง ไป ไปนานบัดนี้ เออ เก็บลูกอะไรกิน เปรี้ยวๆ นั้น ไปอีกแล้ว ขอไผ่ก็นี่เรียบร้อย ขอไผ่ก็นี้เคยแวะ มาบัดนี้ไม่มีอะไรแล้วไป โอ้เผาแบบ ต่อ ยังได้ยอดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเหลือเป็นยอดขึ้นนะ หมดเลยทั้งตอ ครับ คาบต้นอ้อยแห้งไปไหน มันแห้งเกิน <laughs> มันมีอะไรกินเลยนะ ตายต้น มันจะมีความหวานอะไร ถ้าแห้งขนาดนั้น กินใบข่อยกูก็ อืมบุญ เอิ้น ลูดลูดไปเลยต่ำๆ โอ้ ใบร่วง หืม ดึงหลุดมาอีกแล้ว บน ไผ่แห้งหมดแล้วไม่มีใบเลย ท่อเด้อท่อเด้อถอย ท่อน้ำแตกนะ มาเร็วเร็วเข้าบ้าน อ้าว ยางรั่วแล้วนั่น เหยียบหินคลุกอ้าว <laughs> ติด มามานั่น อ้าว อ้าวไม่รู้จักถูออกอีก ออกแล้ว เออเอา เก็บเล่นอยู่ ไปไปเข้าบ้าน รอบแค่นี้แหละวันนี้ อืม ไปไป ไปเลย ยาคาตรงนี้ทำไมยังเขียวอยู่เลย ชุ่มอะไรตรงนี้ เขียวอยู่เลยยายาคา โอ้มะม่วงปีนี้ หลายรุ่นนะมะม่วง มะม่วงมะม่วง ได้ยินเสียงไหมนี่ มาเห่าเรียกไป เข้าบ้านแช่เท้า
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ